ป้าโทแม่ทีบโซ่ขี้มือพี่น้องฝีมือล้วนๆ
ใช่กระโตกนะกระโตกตรงเก็บ
เก็บกระโตกหนึ่งเนาะทอดเฮ้ยตอนนั้นเฮ้ยทอดนะ
ใช่กระโตกนี่นะใช่กระโตก
เดี๋ยวจะมามุนเฉือกู ตามทะเลเดือดพี่น้องไม่ใช่ปลาคูมันอยากนะ
ย่านว่าให้กินหรอ
หึ
หมักเลย
เอาออกแม่เอาออกกระโตกมังโม่นะเอามังโม่ออก แล้วตัวนี้ถึงไปใส่
โอ้หน้าตัว
มันฮะกระแอบมันเห็นเจ้านี่แหละกูย่อไปเตียงกูฮัม ใส่กระโตกก่อนใส่กระโตกก่อนจะพึ่ง
แค่นี้แหละ
อย่าพึ่งเอากระโตกไงนะใส่
บ่วงนะมาอันเดียวแต่ว่าบ่วง
เอาอยู่นี่โลด
อึดหิวแต่ว่าบ่วง
เจ๊เอาจุ่มนั้นน้ำมันใส่
ตู้กระโตกนี่
อึดแล้ว
นี่นั่นแหละ
ตั้งอยู่นี่นะกินอยู่นี่
กินอยู่นี่ก็ได้นะฮะ
เขาเลยบุญ
กินโลไดแม่ย่อก่อนนะแม่แม่
เอาเลยแม่ไปลองกินเลยแม่จะใช้คนที่กินกับผู้น้อยแต่ว่า กินตำมั่วตำยังลูกน้ำลานอ่าน
ไปจะได้ก็พอ
โอ้ยนอนคือเดียวพันได้กินกับผู้น้อยเบิดคืนว่าซั่นว่าเพราะว่าเขาจะเมื่อกับเมื่อได้คะแนนนี่คืนที่สองจะน้อยว่าเป็นพันได้เป็นกระหังบินอยู่ทั้งฟ้า โอ้ย เราจะอยู่เพิ่นแหละ สิเป็นปอบแหละคืนเดียวเพิ่นไปหา พันได้กินกับผู้น้อยเบิดคืนก่อนเพิ่นว่า
กินอยู่
โอ้ยคันคืนที่สองนี่ญาติจะเป็นกระหังอยู่ก่อนสิบินอยู่จังซี่โอ้เมื่อก็อยู่บ่ได้ดอกแนวนี่ มิแต่เป็นประกอบเบิดก็ว่า อย่างย่อม
เรียกว่าแฮนย่อยแน่
มันยากดอกรถใหญ่เลยจอดจึกอยู่แล้วมันย่างไปบ่แล้วมันไกล
กินกินแม่กินเขามาจ้ะ
ไกลหลายอันหลายแนว
ได้แล้วในดองด้วยจ้ะมากินไหม
จับก่อนทำไง
จักวันนี้หน่อยเหรอ
เจ๊จัก
ข้าวให้อ้าย
เอาเข้าแม่เข้า
แซ่บกินไป
เอาบาดกินบาด
บ่ได้ได้กันว่า
พี่น้อง
บ่ได้
ยาย
กินตำสมน้ำกันเด้อ
มากินตามสม
มามา
ผู้เจ้ามิแต่บอกก็บอกเลยเนาะ
เอ้ยกินหยากเลย
อี เอาคาตั้งกล้องใหม่ไปช่วยแน่ ไปช่วยชิตั้งกล้องเมียน่ะไปช่วยชิย่อพระโตเขาเมียน่ะ
คือว่าห้องจะนอนถึงว่าค่ำจะนอน
ให้เตะอีกเลย
บักอี มันจอดมึงเด้อ หมอดปั๊บเขาหูจักโตหรือบักอีเนาะ <laughs> แม่นอะไร มาแม่ลามาแม่
ตำลูกศิษย์พี่น้องฮะปลาหมึกแทบสิบ่มี
โอ้ยปลาหมึกส้ม
เงินขายบักจองเลยสั่งให้เพิ่นซื้อมาปลาหมึกสองโตยังสมาแพงกระดกกระดอแถวบ่กุ้งแพงกว่าทางบ้านชุมเฮา
เราเห็นแซ่บเนาะเข้ม บ่ได้เข้มแหละผู้ดี
อืม
<laughs>
ตำลูกซี้นตำลูกซี้นใส่ผักบุ้ง ลูกซี้นกิโลหนึ่ง
มันมีสามคนสามคน มันก็สามคน
นี่เดี๋ยวมากินบ่
มากินแล้ว
โอ้แม่งจริง
มันยังไงลูกซี้นแน่
มีแต่ลูกซี้นอะไรแม่
ปลาหมึกใส่ปลาหมึกซอสซ้ำตอน
กระเทียมโลดคนโคน้อยว่าว่าตัวนี้แห้งในยังว่า เป็นว่ามีหมูแดง
หามมึงกระดังดีๆแต่กว่าหาม
หมูแดงห่างนั่งโฆษณาเลยอยู่เทิงคน
จักนั่งไข่ไข่แปดแปดปอ
หมูแดงได้พอ เอาว่าโทรศัพท์ซื้อให้อยู่หัวก็ว่ามันหมูแดงเนี่ยอะไรวะ
น้ำไว้
ยับข่าวเลยก็แม่
นั่งซื้อที่ซื้ออยู่โอ้โห
ยายกี่นะยับข่าวเนี่ย
ข้าวตีนะครับเพื่อข้าวตีพอลูก
หมูแดงน่ะ
เอาเขามาท่านแต่บุคคล
หมูแดงน่ะอยู่ใหญ่ใหญ่เอาบ่ครบจักโตหมูแดง
300,000
เชื่อหมูแดงบุโค
เขาว่ามาแต่โทษ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่ครบจักโต
ตัวก็เองกันเต็มอยู่น้ำโคกเขาบุโค
อะไรวะ
ลงมานี่นี่คือ
แล้วยังอยู่ได้เฉยอยู่
บ่ครบบ่220,000 220,000กะพอยังบอกสะห้อยอย่าฝากไปขายเด้อมื้อนี้มันอยากมื้ออื่นจะไป
หมูแดงใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่บ่ครบ
รถจะได้เดี๋ยวแต่มาแต่ใจขุนไปหมูแดงอยู่จ้ะ ไปโคตรเที่ยวนี่ ปลามันช้าผมมันหลอกมันได้เนี่ยผมยอมหาเดียว
มันว่าไป
เขาอันนี้มัน
ย่างขึ้นไปได้เหยียบเพิ่นขึ้นไปมันลงมาเลย หุ่มเต็มคือเก่าหมูแดงกับบ่ครบ แม้จะว่าขึ้นไปโอ้มันสิไว้บ่
หมูแดงข้างหน้าก็
ได้นะคะจำกันบ่ตัวเปล่าเนาะอันตัวเปล่าขาวค่ะ
พ่อน้ำไม้โดดดึงบาดเดียว
มันแห้ง
ได้ได้ฉันยังได้200,000
อันตัวนี้คือว่าไปเกี่ยว
เขาจะไปเองตัวนี้เขาจะไปเอง
ไปที่เหมือนเมื่อไม่ก็ยังจะเอาไป
เอาไปสักที
พอเอาไปแล้วเมื่อนั้นมันมาเอาสั่งเมื่อวานพอเอาไปมันจังว่าเอา
บ่ได้ บ่ได้หารสาม
ฉันบอกว่าถ้าต้นมันหน่อยแน่มันบ่เอาไปก็ได้มันบ่ซื้อ
อืม
แต่เมื่อนี้มันเอาเบิด
เอามันงาม น้อยเดี๋ยวน้อยมี
แม่น้อยน้อยแต่น้อยขาว
มันก็เบิ่งน้อยน้ำขี้มันก็เบา
แม่
เอาเดี๋ยวน้อยเด้อเต็มอยู่โถ
แม่
เนี่ยน้อง
มันกับ แส่มันกับผูกคือการเบิด
ว่าเล่มซื่อๆมันยังได้กัน3-4 โล มันก็ไป
อืม
ต้องแบบที่
ไปนอนจัก3 คืน 4 คืน
มันบ่ไว้น้ำตัวอย่างที่เอา ต้องสอบเปลือกสอบเดียวที่อยู่ตา
ตาหาลึกกันแม่แต่ก็แล้ว
เอออีซอกหาหมุนไปได้เลยไปได้เลยมันเป็นทางเลยอีซอก
ใจหน่อย กินปูปลาปูปลาสามปี
เพิ่นก็ได้จองสอบมาปิดแต่ก็มานี่ปิดแล้วก็มา
จองสูงหน่อยไม่ถึงหัวก็ใหญ่นะจอง
โอ้ย
หาหยัง
เอาขึ้นม่วน
เพราะว่าเขาเคยไป
หาปลาหมึก ปลาหมึกชักจักถอด
ไปครับนี่
เบิด
เขาก่อน ไปตัดไว้ตะลึก
น้อยเดียวหนึ่งมันแค่หลายเลย
เมื่อไว้ออกหลายๆเอาไปตัด
เกิดหลาย
เอาหน้าตัวเองยังถูกรอดเลยทาง
จังไดจักหยอดในดองก็ได้แกงอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
โอ้ในดองซับสบายบ่
ไปพันเอาไว้
ป้ากับป้าน้อยๆกรอบกรอบกระวายที่เอาเต็มได้
มีหยังคือส่วนหาหยังก็ส่วน
โอ้ยเคลียร์ยังไงพักกันเคลียร์หาตอนปลาหมึกโอ้ยังหาอีสังสดกินสดกินหลดเข้าไป
เดี๋ยวหาปลาหมึกยังวะ
มี
ถ้ามันมีผ้าใหญ่นะว่าไอ้น่ะซ้ำสิเอา
ขาใหญ่ๆดีๆก็บ่ถือไปนี่
ที่จ้องไว้มีแต่วายมีแต่วายไอ้ต้น
อันนี้ผ้าน้อย
เออแต่ได้ไปบัดนี้พันเอาได้หวาย
วายตะลึงยอดเชยก็มี วายเชยวายเชยแม่มีเบิด อันวายก็งามงามวายก็ได้อยากได้วายก็ปานนั้น
ถ้าได้ไปแล้วก็รถไถเขา
โอ้
คอยหาเอา
คนที่นี่จากอีนี่เนาะมันสิมาหาข่อย
เอา
ข่อยพี่บอก
เห็นเบิด นับตั้งแต่กระดูก
เห็นจังแน่เห็นเบิดไม่เขาอันนั้นก็คือจังได
เห็นว่าเป็นหัวหน้าเด็กน้อยก็หัวแดงแม่น้ำเจ้าผู้เดียวได้เบิดบ้านน่ะ น้ำทิ่มเด็กน้อยย่อมหัวแดง
ย่ำกล้องเด้อบาด
เป็นยังไงเฮ้ย
มันไปป่ากันทุกคนไปนอนป่ามันก็หายแน่นี่บ่
บ่ได้บ่ได้หายบ่ได้อีบ่ได้อี
โอ้ย
เป็นเจ้ามาเนี่ยบ่จักพอ เลยต้องพายยังเงินไปอีกแล้ว
เป็นน้ำไม่ร้องเพิ่นนั่นแหละกินกับผู้น้อยเบิดคืนนี่
เออ
โอ้ยเพิ่นละพันเพิ่นว่า
เออ
พันว่ากินกับผู้น้อยเบิดคืน
อืม
ว้ายเขาว่าอ้าวไม่ดองอ่ะพันว่านอนนี่มื้อแรกนี่เขาย่านเพิ่นเป็นกะหังหั่นนะบินอยู่เทิงฟ้าเพิ่นสิว่าพันว่าเป็นกะหังเมื่อเขาว่าคันแนวนี่เออ
โอ้เพิ่นได้กินกระปูเนาะ
โอ้ยเก็บกินเก็บกินเพิ่นว่าจะเป็น
เออกระปูได้บาดนี้เออ
เออแล้วฮะจะว่าเจ้าได้กิน
มันออกกุ้งแล้วมันจะออกกระปูบัดนี้
เจ้าเพิ่นบอกบ่จักเพิ่นโผดเพิ่นพายก็บ่จัก
แม่นั่นนอนแต่ นอนรับไปก็บ่ได้รับ
อยู่หั่นน่ะ
รับไปแล้วฝันว่ามีผู้ชายมาส่องเบิ่ง
เจ้าน่ะ
เออ มาส่องเบิ่งก็ส่องในเทิงหัวน่ะ
ห่วย
เขาก็เบิ่งซื่อๆแล้ว
มาส่องเบิ่งซื่อๆนี่แหม่
ส่องเบิ่งซื่อๆแล้วก็ยาคนกลาง
ไม่ได้เฮาสินอนเฮาก็
อลีติ
ใหญ่เออ
ขอผัดขอเศร้าเด้อ
ว่ายเขานอนรับอยู่เมื่อมาแจ้งก็บ่ได้เว้าแล้ว
บ่แล้วตอนเฮาสินอน
คนสำได้แม่
คนบ่ใหญ่ฮะได้ดอกของ
คนดำหรือคนขาวหรือคนแนวใด
คนดำคนกลางนี่แหละ เพิ่นก็มายืนเบิ่งกูของกูไปหัวกู
ว่าแม่อยู่ผู้อยู่พาเนาะก็มีเบิ่นหั่นแหละว่าเพิ่นก็เบิ่งหั่นแหละแม่นผู้ใดมาอยู่มานอนอยู่ในนี่ว่า
นะบ่สลาว่าแค่อีก
เออ
ว่างูมันโคกัน งูเหลือมกับงูจงอาง
โอ้
อ้าวอยู่ทับเพิ่นเนาะ
อืม
วันเราอยู่
ไปทำอีกทำออก
โอ้ งูต่างอ่างกับงูเหลืองคบกัน
โคบกันโคบเกี่ยวกันบ่แม่นเชื่อมกันได้มันตั้งโคบ
โอ้
เออโคบแล้วก็เกี่ยวกันแล้วห้ามหน่อยแล้วก็ละปืนแล้วมาโดนปืนอันนั้นแล้วปืนแบบนั้น ปืนอันนั้นแล้วก็ ใส่ ก็ไก่ๆปานนี้ปานอูเออปานนี้ปานเจ้านี่แหละ
อืม
ตัวใดตายคือเพิ่นปก
ไฟป่าตายอ่ะ
เพิ่นปก
ใส่โดด แปะ เออบ่แม่นแปะนะแปะไปซื่อๆบ่แตกเอาอีกแปะ
บ่แตก
บ่แตก แปะ3 บาทก็ยังบ่แตกเบิ่งมันเป็นจังได๋เพิ่นว่า เลขคุณเท่าจังซี่
แตกตั้ม
ตึ้งดอก
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่นะฮะแหละ
เจ้าที่เจ้า
เขาเจ้ามาเขาเฮ็ดให้เบิ่ง
มันเป็นจังได๋บ่าห้ามหน่อยมันเฮ็ดอีสั่งบ่า อ่ะเจ้าก็เบิ่งสิหาเด้มันบ่า
โอ้
ก็บอกให้เพิ่นเบิ่งเขาก็ ส่องเบิ่งจังซี่ เพิ่นก็สิไปตีมบ่อีสัก เสียถอย
เออ
สายหายบ่
เออ ตัวใหญ่ซำใด
หอยบักใหญ่ทออันนั้นพี่
โอ้เพิ่นเกี่ยวกันน่ะ
จงอ่าง
อืม
เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เออ
จงอ่างกินมุกอะไรจงอ่าง
บัดนี้ ไม่สั่งว่าเพิ่นสิจับใหม่ไปตีมันไปเฮาบ่มีสั่ง
อืม
อยู่เจ้าเขา
อืม
ที่พ่อก็เปลี่ยนมาไปจับเอาของที่เรือน ตีใส่โอ้ยไปซะอยู่สิมาหยอกลูกหยอกหลานก่อน
ลึกมา
ไปไปไป
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดให้เบิ่ง
เฮ็ดให้เบิ่ง
ก็มีเบิดนั่นแหละเนาะอยู่ผู้อยู่พา
มันมีเบิดแหละ
อันนั้นพากันนอนได้ มันที่ไปตีไปไปเซา ปวด
กูมาจองกับคนพอจำข้าวบักใจเลยสีผิวพอจำข้าวบักใจเลยมาจอง
อืม
จองกับแม่เพิ่นนอน
มาดูมาดันเหี่ยวแล้ว
ก็จองในเจ้าหัวแล้วกูก็เลี้ยวเบิ่งอยู่
เพื่อนหักบ่พากันดูเบิ่ง
หากบ่ได้เห็นนั่นนะกระเจ้าแต่ว่า
เพิ่นจองแล้วเพิ่นก็ง่วงนี้
มันแจ้งตาม
แม่ก็มื่นแม่ก็แงนเบิ่งอยู่
อืมก็บ่ได้ถาม
กันนะ
อืม
ก็บ่เว้าอีกก็บ่ปากอีกนะจองเบิ่งงกๆย่างงกๆมาจองแล้วก็ มันก็เบี้ยนนี้ของข้าวบักใจก็นอนจังซี่
อืม
ที่แท้ว่าแม่นลินดอกเขาเฮ็ดให้เพราะว่าให้เจ้าหาให้เจ้าสนใจซื่อๆลินเป็นบ้าว่ามันถือกินคนมันสิมาหาคนอยู่ไกลๆอะสันหั่น
เจ้าแล้วหัก
อืม
บ่เห็นเจ็ดหนึ่งผมว่า
บ่แม่
เออเก็บอยู่บ่แหละ
หักเจ้าก็บ่ได้เว้าอีหยังกับเขาแต่ว่า
บ่
เขาให้แล้ว
คนบ่ได้เว้ากันครับมันก็บ่ได้ปาก
หักให้แล้วหักแต่ว่าบ่หานะมาขนาดมาจังสิเป็นจังได
แม่ก็บ่ได้ปากแต่กับแม่หันและพัน
บ่ดีแล้ว
ฝันซื่อๆ
ก็เห็นเกล็ด
บ่ได้ปาก ฝันว่ามันมาส่องเบิ่ง
มันก็เป็นเครื่อง
ส่องเบิ่ง มันก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ส่องแล้วมันก็ง่วยหนี
แม่บอกว่าอยู่นี่เอาสันหัน เพิ่นแฮงฮู้
กลมๆ
ดิน
คนอยู่แถวป่าแถวนั่นแหละ คนแถวภูนั่นแหละแม่เอ้ย ว่าง่ายกับผีแถวภูนั่นแหละ
มันแฮงบ่มาใกล้ คันว่าหลิ้นอีหลี
คันแต่มันบ่เฮ็ดหยังเนาะ ก็มาส่อง
เฮ็ดให้เจ้าสนใจ เฮ็ดให้เจ้าอยากเฮ็ด เพิ่นหั้น ยั่วใจเฮาอยู่
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
แนว
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ไผอีก มันก็บักใจพ่อมึง ท้าวน้อยบ่ท้าวลุยนอนเรียงกันในตะล่าง แม่ก็นอนเทิงรถ
เออ
เขานอนเรียงกันในตะล่าง บักใจน่ะนอนแต่หัวแลง
โอ้ย เขามาส่องเบิ่งแล้วนี่ โอ้ ส่องคนขี้ย้านน้องแรก
เออ
มันย้านนะบ่ พวกขี้ย้านนะ
มองไงท้องดีไปนี่ก็คือกัน
ก็ผู้ดีทหารหลอก แล้วก็เบิ่ง เพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋ ปืนแบง
เพิ่นนอนอยู่ก้องครัวกลางคืนมาแล้วเบิ่งเสียงไห้เสียงคราง ถามจังซี่
ก็ผู้ดีจะสิเยก
ของอยู่ภูอยู่ผามันก็มีเบิด
โอ้ มันก็หลอกเบิดอาทิตย์ เพราะเนี่ยเห็นหยังก็อยากกิน เห็นงูก็อยาก
แม่
เห็นหยังขายหน้าบ่ได้
ไอ้ทองดีแล้วบ่ได้กินงูได้แล้วก็
บ่กินกับคนไปนำกันนั่นแหละครับ บ่เวียง
ไอ้เวียงนี่ไว้
กินฮอดหมา เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
อ้าว แต่ถ้า
บ่ให้เพิ่นนี่หลอกเฮ็ดจังได๋
มึงบ่ลุยจับกะปอม
ว่าแต่เห็นผ่านบ่ได้
บัดแกล้งชุบเจ้าเพิ่นบ่ได้กินเนาะ ของแนวนั้น
โอ้ บ่เห็นก็ยังบอกไปไป
ถ้าลุยจับกะปอมแม่ก็ยังบอกให้ปล่อย
ป
ลาเขียดยังว่า
บ่กินงูนี่ มึงกินบ่หือ เห็นอยู่บ่เจ้าของว่า เห็นซื่อๆ อย่างนี้เจ้าของว่า
มา เนี่ยเบิ่งแล้ว มาขึ้นนี่เห็นโลด
บัดกลับมาคืนเนี่ยเบิ่งนี่เด้ เจ้าของว่าโคตรโคโลอยู่ ผู้สิงก็ง่ายนี่
มันมาเฮ็ดหล่อที่มันสิส่งคำปากคำเว้า
เฮ็ดหล่อ
จนว่านะเจอไอ้มอนจกหาเก่ามาโลด เจ้าของจับมือยา เจ้าของว่า ไปนี้เจ้าของว่า
ข่อยไปสอนเขาเจ้าเพื่ออันน้อง อันน้องบ่สาวุธนะ เนาะแม่ อัน พี่น้องเอ้ย ลาคลิปก่อน